บีโธเฟ่น บทเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่เขาไม่ได้ยิน บ่ายนี้ถ้าคุณนั่งพักสายตา มองผู้คนเดินผ่านไปมา ผมอยากชวนให้ย้อนเวลากลับไปหาผู้ชายคนหนึ่ง ที่สร้างเสียงดนตรี ทั้งที่เขาแทบไม่ได้ยินเสียงนั้นเอง เขาคือลุดวิก ฟาน บีโธเฟน บีโธเฟนเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นนักเปียโนและนักประพันธ์เพลง แต่เมื่ออายุ สามสิบ กว่า เขาเริ่มมีอาการหูหนวก สำหรับนักดนตรี นั่นคือคำตัดสินที่โหดร้ายที่สุด ลองคิดดู การไม่อาจได้ยินเสียงตัวเองเล่น หรือเสียงโน้ตที่แต่งขึ้นมา ครั้งหนึ่ง เขาเขียนจดหมายว่า ฉันสิ้นหวัง อยากจบชีวิต แต่ในที่สุด เขาตัดสินใจจะไม่หยุด เขาแต่งเพลง Symphony Number ไนน์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งที่ตอนนั้นเขาแทบไม่ได้ยินอะไรแล้ว ในคอนเสิร์ตเปิดแสดงครั้งแรก เขาหันหลังให้ผู้ชม ไม่รู้ว่าคนทั้งหอลุกขึ้นปรบมือยาวนาน จนเพื่อนนักดนตรีต้องดึงให้เขาหันไปมอง เพราะอะไรถึง work เพราะแม้ร่างกายจะขาดสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักดนตรี แต่หัวใจของเขาไม่เคยหยุดได้ยินเสียงในข้างใน ชวนคิด วันนี้มีอะไรที่เราบอกตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรายังไม่หยุดหัวใจที่อยากทำจริง ๆ อะไรจะเกิดขึ้น คำคมปิดท้าย แม้ไม่ได้ยินเสียงโลก แต่เรายังได้ยินเสียงในหัวใจ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณอยากฟังเสียงในใจตัวเองให้ชัดขึ้น ฝากกดติดตาม Bird Life แล้วเราจะเดินคุยกันต่อในเรื่องหน้าครับ